เรื่องพฤติกรรมองค์กรในยุค เอ ไอ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกการทำงาน แบบที่เราแทบไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นคือ พฤติกรรมองค์กรในยุค เอ ไอ คุณเคยสงสัยไหมคะว่า เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่เรา หรือทำให้ชีวิตการทำงานของเราง่ายขึ้นอย่างไร เริ่มจากสิ่งแรกค่ะ เอ ไอ ไม่ได้มาแทนทุกอย่าง แต่ทำให้บางงานกลายเป็นอัตโนมัติ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล การจัดเอกสาร หรือแม้แต่ตอบคำถามลูกค้าเบื้องต้น ข้อดีคือ เราจะมีเวลาไปโฟกัสที่งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ และทักษะมนุษยสัมพันธ์ ลองจินตนาการนะคะ ถ้าเราไม่ต้องเสียเวลาแค่กรอกเอกสารรายวัน แต่มีเวลามาคิดแผนใหม่ๆ หรือทดลองไอเดียต่างๆ แค่คิดก็รู้สึกตื่นเต้นแล้ว ต่อมา เอ ไอ ยังเปลี่ยนวิธีการตัดสินใจของเรา จากเดิมที่อาจพึ่งพาสัญชาตญาณ ตอนนี้เรามีข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจที่ชัดเจนและแม่นยำมากขึ้น ทำให้เราเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดได้อย่างมีหลักฐาน และที่น่าสนใจคือ เอ ไอ เริ่มกลายเป็นเพื่อนร่วมงานของเรา เราต้องสร้างความเชื่อใจระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ เพราะ เอ ไอ จะช่วยเราได้ดีที่สุดตอนที่เราเข้าใจมัน และร่วมงานกับมันอย่างสมดุล แต่ เอ ไอ ไม่ได้มีผลแค่กับงานเท่านั้นค่ะ มันยังส่งผลต่อแรงจูงใจและวัฒนธรรมองค์กรด้วย เอ ไอ สามารถทำให้ชีวิตการทำงานสนุกขึ้น ลดงานซ้ำซาก แต่ถ้า เอ ไอ ถูกใช้สอดส่องหรือควบคุมเราเกินไป ก็อาจสร้างความเครียดและความไม่พอใจได้ องค์กรจึงต้องปรับวัฒนธรรมให้สนับสนุนการเรียนรู้ ความยืดหยุ่นและนวัตกรรม พนักงานต้องรู้สึกว่า เอ ไอ คือเครื่องมือที่ช่วยเรา ไม่ใช่ตัวมาควบคุมชีวิตเราค่ะ และนี่พามผ่านมาถึงสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ นั่นคือทักษะที่จำเป็นสำหรับยุค เอ ไอ พนักงานทุกคนควรพัฒนาให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เริ่มจาก Digital Literacy หรือความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างชำนาญ ต่อด้วย Emotional Intelligence การรู้จักเข้าใจและจัดการอารมณ์ตัวเองและผู้อื่น เพื่อทำงานร่วมกับมนุษย์และ เอ ไอ ได้ราบรื่น รวมถึง Critical Thinking หรือความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล และตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ และไม่ลืม Adaptability การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะโลกของ เอ ไอ เปลี่ยนทุกวัน สุดท้ายคือ collaboration การทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และ เอ ไอ และการสร้างทีมที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ ทักษะเหล่านี้ไม่ได้ช่วยแค่การทำงานให้ราบรื่นค่ะ แต่ยังช่วยให้เรามีโอกาสเติบโตในสายอาชีพมากขึ้น ในยุค เอ ไอ ที่การเรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง การทดลองและรับมือกับเทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้เราก้าวหน้า และมีความมั่นใจมากขึ้น เอ ไอ ไม่ได้มาแทนเรา แต่มาเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานและคิด องค์กรที่ประสบความสำเร็จ คือองค์กรที่ผสมผสาน มนุษย์ และ เอ ไอ อย่างสมดุล ปลูกฝังวัฒนธรรมการเรียนรู้ และนวัตกรรม และสนับสนุนทักษะและความพร้อมของพนักงาน เพราะสุดท้ายแล้ว เอ ไอ คือเครื่องมือ แต่หัวใจและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ยังเป็นสิ่งที่ เอ ไอ แทนไม่ได้ค่ะ